อ้าวเมื่อกี้นี้ผมเล่าเรื่องราวของหนึ่งในคนที่น่าชื่นชมอย่างอาไก่ที่รับผิดชอบต่อสังคม
ค่ะ
แล้วก็มีอีกหลายคนนะที่เขาเป็นคนรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยรวมถึงคนที่แบ่งปันช่วยเหลือเจือจุนให้กับคนที่เขาเดือดร้อนหรือไม่ค่อยมี
ค่ะ
เช่นท่านผู้ว่าคนนี้ ท่านผู้ว่าปทุมธานีครับคุณผู้ชมอ้าว
อืม
ท่านผู้ว่าชัยวัฒน์คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยฮะจำได้ไหมเมื่อก่อนท่านอยู่ที่จังหวัดเลย
ใช
แล้วท่านย้า
อืม
่
ยมาทำงานเป็นผู้ว่าเป็นพ่อเมืองอยู่ที่ปทุมธานีท่านนี้ครับอ๋อหรือยัง
ค่ะ นี่
ที่เคยปั่นจักรยาน
ท่านที่ปั่นจักรยาน
ถูกเอาปิ่นโตไปกินลดการใช้
ค่ะ
น่ารักมากค่ะ
พลาสติกเป็นต้นแบบเป็นผู้นำเรียกว่าเป็นผู้นำอย่างแท้ทรูเลยฮะ
อืม
ค่ะ
ท่านผู้ว่าชัยวัฒน์ ชื่นโกสุมผู้ว่าปทุมธานีล่าสุดท่านทำอะไรอีกรู้ไหมครับในความดี
อืม
ท่านช่วยเหลือผู้หญิงที่เป็นแม่ลูกอ่อนผู้หญิงท้องผู้หญิงที่เพิ่งคลอด
ค่ะ
อืม
แล้วก็เด็กน้อย
อุ๊
ค่ะค่ะเชื่อแล้วค่ะว่าน้อยมากโอเค
ย
ๆเด็กเล็กๆก็
แล้วค่ะพี่
อา
แหละกลัวจะไม่เชื่อ
ๆ
โอ้ย
ไงฮะ
อืม
คือท่านผู้ว่าเขาเป็นห่วงนะฮะว่า บรรดาแม่ที่ท้อง คุณแม่มือใหม่แล้วก็ลูกเล็กเด็กแดงเด็กทารกจะมีนมกินหรือเปล่า
อืม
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 เนี่ยท่านเป็นผู้ชายแต่ท่านก็มองเห็นในมุมของคุณผู้หญิง
แต่ใส่ใจ อืม
เอ๊ะนมจะพอไหม
อืม
ในช่วงนี้งานก็หายาก
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยเงินไม่ต้องพูดถึงก็ถ้าไม่มีงานมันก็ไม่มีเงิน
จริง
ใช
อยู่แล้วมันก็หายากยิ่งกว่าอีกนะฮะ
่
แล้วถ้าอย่างนั้นน่ะจะหานมที่ดีมีคุณภาพจากที่ไหนให้ลูกได้ดื่มกินถูกไหม
อืม
โอ้โห อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม
โอ้โฮขนลุกเลยอะ
อุ่นอกอ้อมใจ โอ้
เดี๋ยวพี่สุบุญเหลียเขาจะมาจัดการนะว่าเนื้อผิด
พอก่อนค่ะพี่น้องไม่มีตังค์จ่ายค่าลิขสิทธิ์นะคะอืม
คือ มันไม่มีหรอกครับอิ่มอุ่นไหนที่มันจะอิ่มอุ่นเท่าอกแม่นะฮะ
อืม
อืม
ดังนั้นท่านผู้ว่าก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นห่วงอยากจะให้ลูกเล็กๆในแต่ละบ้านเขาได้มีนมดีๆกิน
ค่ะ
ท่านผู้ว่าทำยังไงรู้ไหมครับ
ทำยังไงคะ?
อ๋อขอยืมคนข้างๆหน่อยได้ไหมจะเอาไปจัด
อ๋อไม่มีค่ะลำพังตัวเองก็ไม่มีจะใช้อยู่อะค่ะท่านผู้ว่าคะคงให้ใครไม่ได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้แซว
ไม่ใช่
ท่านผู้ว่าบอ
ค่ะ
อืม
กว่าวันนี้พี่เหลือเงินติดกระเป๋าแทนตัวเองว่าพี่
ค่ะ
วันนี้พี่เหลือเงินติดกระเป๋า
อืม
18,000 บาท
อืม
ขอนำไปช่วยเหลือเด็กเล็กๆได้ไหม
โอ้
ช่วงโควิดหลายคนลำบากอะไรพอช่วยกันได้ก็ช่วยกัน
ย
ท่านฟังแบบนี้แล้วจะไม่ปรบมือเป็นกำลังใจสักหน่อยเหรอครับ
แหว
ยังไม่หมดฮะ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดฮะทางด้านของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปทุมธานีนะฮะและก็วัฒนธรรมจังหวัดได้รับรู้เรื่องนี้
อืม
บอกเลยเครือข่ายวัฒนธรรมจะช่วย ตามรอยของท่านผู้ว่านั่นแหละ
อืม
แล้วก็จะช่วยในการที่จะจัดหาข้าวสารอาหารแห้ง ไปควบคู่กับนมที่มันมีคุณภาพดีให้กับคุณแม่แล้วก็คุณลูกได้เขาดื่มกินเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
ท่านผู้ว่าพูดประโยคที่ทำให้หลายคนซึ้งจับใจ อยากฟังประโยคนี้ไหมฮะ
อยากค่ะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน การช่วยเหลือผู้อื่นคือการช่วยเหลือตัวเราเอง ช่วยผู้อื่นพ้นทุกข์เราก็สุขตามไปด้วยปรบมืออีกสักครั้งครับ
ประทับใจ
นี่ฮะ ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกเหรอคะ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมด
นี่คือเจ็บมือไปหมดแล้วนะคะเนี่ยเอามาค่ะ
อ้าวย้อนกลับไปก่อนหน้านี้28 กรกฎาคมท่านผู้ว่าชัยวัฒน์
ค่ะ
ค่ะ
รุ่นพี่คณะผมเนี่ยฮะ
อา
ท่านผู้ว่าทำอะไรสละเงินเดือน3 เดือนจำได้ไหม
อ๋อ จำได้
เป็นหนึ่งในผู้นำอันดับต้นๆของเมืองไทยก็ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ได้ที่ประกาศเลยขอนำร่องสละเงินเดือน3 เดือนช่วยประชาชนช่วงโควิด ปรบมืออีกสักครั้งสิครับ
ได้เลยค่ะ
หลังจากนั้นก็มีหลายคนทยอยสละเงินเดือนมาช่วยเหลือประชาชน
อืม
ยังไม่หมด
ยังอีกเหรอคะ
อ้าวให้วอร์มมือไว้ก่อน
ค่ะ
อา
ย้อนกลับไปไกลกว่านั้นหน่อย25
มา
พฤษภาคมท่านผู้ว่าชัยวัฒน์เดินเข้าโรงจำนำเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
ร้อนเงินนะสงสัยว่าเอาตังค์ไปช่วยคนหมดอะนะก็เลย
ทำอะไร
ไม่ใช
ลำบากอ๋อ่ไม่ใช่
ท่านผู้ว่าเข้าโรงจำนำไปไถ่อุปกรณ์หาเลี้ยงชีพเอามาคืนชาวบ้านน้ำใจของท่านยิ่งใหญ่ดุจมหาสมุทรมหานาทีปรบมือสิครับ อ่ะ
หมดไหม?
คุณผู้ชมคะ ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าโอเคตบมือพร้อมกับเราแล้วเจ็บมือมาก
อา
มือแดงนะเนี่ย
ไม่ แดงสิมีจริง
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมคะหายาหม่องมารอไว้เลยเพราะเรื่องของท่านผู้ว่ายังไม่จบ
เหรอ?
ยังมีอีกเหรอ
ยังมีอีกคุณผู้ชมมารักท่านผู้ว่าให้เต็มหัวใจกันไปเลยวันนี้
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ว่าปทุมธานีคนเดียวคนนี้นี่เองนะคะ
อา
มีลูกน้องของท่านเนี่ยนะคะคนหนึ่งเล่าให้ฟังนะคะยังก่อนฟังเรื่องเล่าก่อนสิเธอมันก็จิตอ่อนเนาะ
เอา อ๋อ
เขาเล่าว่ามีวันหนึ่งเนี่ยนะคะท่านผู้ว่าเนี่ยก็พาลูกน้องเนี่ยไปติดตามเรื่องการแก้ไขปัญหาจราจรแถวแถวคลอง
ครับ
ค่ะ
5พอเสร็จเรียบร้อยก็ชวนลูกน้องว่าไปเดี๋ยวพาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อ่า
แถวแถวข้างๆคลองเปรมประชากร
อา
อ๋อ
กินข้าวเสร็จปุ๊บท่านก็บอกเดี๋ยวไปหาขนมกินกัน
ค่ะ
ก็มีแม่ค้าคนหนึ่งเนี่ยเขาขายข้าวต้มมัดอยู่แถวนั้น
ครับ
ท่านผู้ว่าก็ไปซักถามแม่ค้าแม่ค้าบอกว่ามัดละ10 บาทนะ
อา
มีทั้งหมด5มัดเป็นเท่าไหร่
50
แต่ท่านผู้ว่าบอกว่า5มัดเนี้ยขอเป็น60ได้ไหมล่ะ
อุ้ย
อุ้ยแม่ค้าคิดนานน่ะแม่ค้าว่าไงจะได้หรือไม่ได้ล่ะ
ได้ไหมแม่ค้า?
อ๋อนานเอาไม่ต้องไปละได
ได้ เอายอ้มขาดทุนก็ได้เอา
แม่ค้าก็ยอมรับ60
เออ
บาทไปเสร็จปุ๊บแม่ค้าก็เล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้าวต้มมัดที่ท่านซื้อไปเนี่ยมีคุณยายคนหนึ่งซึ่งมีลูกที่พิการเนี่ยเขาฝากมาขาย
อ๋อ
ท่านผู้ว่ารู้ดังนั้นขอไปเจอคุณยายที่บ้านเลย
อืม
แล้วพอไปเจอคุณยายปั๊บเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมคะมีการสนทนากันระหว่างท่านผู้ว่าและคุณยาย
อืม
ท่านผู้ว่าถามคุณยายว่าข้าวต้มมัดเนี่ยขายยังไงคุณยายบอกว่าขายส่ง7 บาทถ้าเกิดว่าเอาไปขายต่อเนี่ย10 บาทถ้าแม่ค้าขายไม่หมดก็คืนคุณยายมาผู้ว่าบอกว่าถ้างั้นเนี่ยขายส่ง10
อืม
บาทได้ไหมล่ะ ยายยิ้มสิจาก 7 บาทผู้ว่าจะซื้อ10
เออ
บาท
เออ
ยายบอกว่าได้เลย ท่านผู้ว่าถามว่าแล้วสมมติถ้าเกิดว่าผมอะซื้อยายไปมัดละ10 บาทเนี่ยผมควรจะขายต่อเท่าไหร่ดี
อา
คุณยายบอกว่า7 บาทสิกำไรมหาศาล
โอ้โฮ
7 บาทเดี๋ยวนะซื้อ10แล้วขาย7มันขาดทุน3 บาทนี่
งงใช่ไหม
งงใช่ไหม
แต่ท่านผู้ว่าไม่งงท่านผู้ว่ายิ้มน้อยๆมุมปากราวกับท่านชายพจน์ปรีชา
อุ๊ยตายแล้ว
โอ้โห
ราวกับเป็นพระเอกจากในละครท่านยิ้มน้อยๆและท่านก็บอกกับยายว่าโอเคจากนี้ไปให้ยายมาส่งข้าวต้มมัดวันละ50 มัดผมจะไปวางขายที่หน้าห้องผู้ว่า
อ่า
แล้วท่านก็วางขายรับมา10 บาทแต่ขาย7 บาทจริงๆ
อุ้ย
คนที่โพสต์เฟซบุ๊กคนนี้ซึ่งเป็นลูกน้องท่านผู้ว่าก็บอกว่า เขาเองเนี่ยกลับมานั่งคิดว่าคำว่ากำไรมหาศาลคืออะไร
เออคืออะไรฮะ
คิดได้ว่าข้อหนึ่ง ยายขายหมดแน่นอน
อืม
พอขายหมดยายจะมีเวลาดูแลลูกที่พิการมากขึ้น
อ๋อ โอ
อ๋อ
้
2. คนซื้อจะได้กินข้าวต้มมัดอร่อยๆในราคาแค่7 บาททั้งที่คุณภาพ10 บาท
อืม
หรือท่านผู้ว่ากำลังสอนเราทุกคนในเรื่องขาดทุนคือกำไร
โอ้ยดีจังเลยอะ
อุ๊ยขนลุกขนลุก
โธ่ฉันรักอะ
โอ้
ท่านผู้ว่ามีลูกชายไหมอะคะแบบคืออยากอยู่ร่วมบ้านกับท่านผู้ว่าแบบ
ผมว่าข้ามลูกชายแล้วดิวท่านผู้ว่าเลยฮะ
อุ้ยก็อยากดีแต่ภรรยาท่านล่ะยังไงดีอะ
เอาเดี๋ยวภริยาเหรอโอ้โหดีอะ
โอ้โหคนดีๆแบบนี้คุณ
โอ้แต่
ทำไม
ทีนี้ในมุมของคุณยายเนี่ย ยิ้ม happy เนาะ
happy แน่นอนคุณยายก็ได้
happy สิ
ใช่ไหม
มีเวลาในการดูแลลูกที่พิการมากขึ้น
ไม่ใช่ว่าคุณยายบอกว่าอุ้ยฉันทำแค่วันละ20 มัดสั่ง50 มัดฉันทำมือแตก
ไม
ไม่คุณยายไม่บ่นคุณยาย
ไม่เนาะ
่
พึงพอใจ
happy โอเค happy ทุกฝ่ายก็ดีเลยฮะ
นะ
ดีจังเลยคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องดีๆที่เราแบบพูดจริงนะเวลามีเรื่องแบบนี้ เราเองก็ happy เวลาอ่าน
อืมอืม
และเราก็เต็มใจที่จะนำมาให้คุณผู้ชมได้รู้สึกดีไปกับพวกเราด้วย
ใช
เนาะเนาะ
่
เออ
โถดูสิไปวางเป็นกระเช้าน่ารักๆอยู่หน้าห้องท่านผู้ว่า
เนาะ โอ้โห
แหมเป็นเราแล้วเหมาทั้งกระตะกร้าทุกวันเลย
เราต้องแบ่งเพื่อน
อยากกินเลยอะ
อ๋อแบ่งเพื่อนกินจะกินข้า
กินบ้างสิดอย
<laughs>
วต้มมัดทุกวันเลย
โอ้อยากกินเลยอะหิวเลยอะ
นะดีงาม
ไปสิไปหาท่านผู้ว่าปทุมมาค่ะ
เดี๋ยวเดินทางข้ามจังหวัดไม่ได้
ทำไม่ได้อีก
ใช
ช่วงนี้ต้องระวังให้ความร่วม่มือกับทางการด้วย
ค่ะ
นะคะ
ส่งกำลังใจให้ท่านผู้ว่านะค
ใช
เนาะ
ะ
่
ข่าวแหกโค้ง